น้ำเป็นที่น้ำยาอย่างตัวปัดป้า เบียร์เด้อ กินน้ำเย็น ไม่เคยได้นะเนี่ย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เอกา Channel วันนี้พามากินแหนมเนือง VT แหนมเนืองนะฮะแล้วก็มีแขกรับเชิญจากช่อง เจสาลี่ Channel ไปกด subscribe กันได้นะฮะ อ่ะกินเลย
มาจังหวะนี้ มาไปไปมา ค่ำแล้วไป
อากาศร้อนมากเลยฮะ กินที่สวนเนาะ ว่าได้ว่าได้
เว้าได้บ่
ว่าได้ว่าได้เสียงดังปะนั้น
อัน นี่เด้
แล้วกินไปเรื่อยๆนี่แหละ ข้างหลังเป็นคอกวัวด้วย ใช้มือนะฮะ
สอนคือบ่เอามา
กรมอนามัยไม่ต้องเข้านะ <laughs> ใช้มือนี่แหละ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องช่องเจสาลี่ Channel ด้วยนะ จะสังเกตว่าเอกาเหงื่อแตก
ผักแพรว
อืม อืม
แซ่บ กระเทียม อืม
อะไรครับ อืมขายของฮะขายของ
วันนี้เรามีเมนูแนะนำเนาะ เป็น
ใช่ครับ
หมูเด็ดเดียวภูเขาไฟ
หมูแดดเดียวภูเขาไฟ เมืองภูเขาไฟเพื่อนๆก็น่าจะรู้เนาะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะฮะ สะอาดเค็มน้อยไม่ใส่ผงชูรสนะฮะ ถ้าสนใจก็ทักติดต่อมาได้ทางช่องของเอกาหรือช่องเจสซารี่ Channel ก็ได้นะฮะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สาม สาม แปด เจ็ด ห้า เก้า เก้า เนาะ
วันนี้นะคะ เรามีอยู่สองสูตรด้วยกันนะคะ ก็คือสูตรงาหวานนะคะ งาหวานนะคะ ราคาถุงละ สี่สิบห้า บาทนะคะ แพ็กเกจสวยหรูนะคะ ใครสนใจติดต่อทักมา
แล้วก็
และสูตรที่สองคือ
สูตรพริกไทยดำนั่นเองนะฮะเครื่องถึงมากๆเลย
ค่ะ ทรงเครื่องพริกไทยดำนะคะ มีสองสูตรให้เลือกนะคะ สนใจติดต่อที่ช่องเอกา Channel หรือช่องสาลี่ Channel นะคะ อร่อยแซ่บเวอร์นะคะ
เหรอครับ
สนใจติดต่อมาได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ สี่สิบห้า บาทเท่านั้น รับรองถูกอกถูกใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม สาม แปด เจ็ด ห้า เก้าเก้า
เก้าเก้า
หรือใต้คลิปนี้เลยค่ะ รับรองอร่อยถูกปากนะคะ
อ่า
สะอาดถูกหลักอนามัย
อร่อยมากเลยฮะ เอกา confirm
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย <laughs> โอ้ยมัน
<laughs> กินอันนี้ได้น้อยเดียวนึง
ได้อันเงือกเข่าตา กินกับน้ำมะตูมแซ่บเวอร์เพราะว่ามัน
หมู หมูหวาน งาหวาน และหมูทรงเครื่องพริกไทยดำ สูตรนี้เนาะ ส่งทั่วไทยนะคะ ติดต่อได้ที่ช่องเอกา Channel และเจสาลี่ Channel และที่เบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างคลิปนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
น้ำมะตูมนะคะ